Sourdough เนี่ยนะครับมันขนมปังที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยตอนนี้ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเบื้องหลังความอร่อยของมันเนี่ย มันมีเรื่องราวที่เก่าแก่มาก ย้อนกลับไปได้ถึง 4,000 ปีเลยนะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประวัติศาสตร์สุดทึ่งของมันไปพร้อม ๆ กันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าด้วยคำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากๆเลยว่า ไอ้เจ้าขนมปังที่มันฟูๆนุ่มๆ ก้อนแรกของโลกเนี่ยนะ มันมาจากไหนกันแน่ คำตอบน่ะเหรอครับ บอกเลยว่าอาจจะเปรี้ยวกว่าที่คิดนะครับ ใช่แล้วครับคำใบ้มันอยู่ในชื่อของมันเลย Sourdough ไงครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะ มันเริ่มต้นจากความบังเอิญ บังเอิญล้วนๆเลยครับ เมื่อหลายพันปีก่อนนู้นเลย เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลเลยครับ ไปถึงอียิปต์โบราณเลยทีเดียว ที่ที่เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขึ้น และจะบอกว่าพระเอกของเรื่องเราในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ฟาโรห์ที่ไหนเลย แต่เป็นแค่ก้อนแป้งธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่งเท่านั้นเอง คือต้องบอกก่อนเลยว่า มันไม่ใช่การคิดค้นแบบที่มีการวางแผนดิบดีอะไรทั้งนั้นเลยนะ เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่น่ายินดีสุดๆ เลยดีกว่า ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาลโห นานมาก แล้วขั้นตอนการค้นพบเนี่ยนะ มันง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ คือเริ่มจากแค่ผสมแป้งกับน้ำแล้วก็ดันเผลอลืมทิ้งไว้ซะงั้น ทีนี้พอทิ้งไว้ในอากาศร้อนๆของอียิปต์ใช่ไหมครับ พวกยีสต์ป่ากับแบคทีเรียที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ย มันก็เลยเข้ามาจัดการ บุกรุกเลย แป้งก็เลยเกิดการหมักฟูขึ้นมาเอง แถมยังมีรสเปรี้ยวๆที่เป็นเอกลักษณ์เกิดขึ้นมาด้วย สุดยอดเลย และนั่นแหละครับคือจุดกำเนิดของสิ่งที่พวกเราเรียกว่าขนมปังมีเชื้อหรือ Leavened Bread นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการอาหารครั้งใหญ่ของมนุษยชาติเลยนะ จากที่เคยกินแต่ขนมปังแบนๆแข็งๆ ตอนนี้กลายเป็นขนมปังที่นุ่มฟูขึ้นมาได้ โอ้โห มันเปลี่ยนโลกไปเลย ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าครับ เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่นี้เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่อาหารบนโต๊ะอย่างเดียวนะครับ แต่มันดันไปสร้างการแบ่งแยกทางสังคมขึ้นมาด้วย เอ๊ะ มันเป็นอย่างนั้นได้อย่างไงกัน คือในยุคของอาณาจักรอย่างกรีกแล้วก็โรมเนี่ยนะครับ แค่มองว่าใครกินขนมปังแบบไหน ก็บอกได้เลยว่าคนนั้นอยู่ในสถานะไหนของสังคม โอ้โห ชัดเจนขนาดนั้นเลย คือถ้าเป็นพวกชนชั้นสูงนะ เขาก็จะได้กินขนมปังซาวโดสที่ทำจากข้าวสาลีนุ่มๆ ฟูๆ ส่วนคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับ ก็กินขนมปังแบนๆ แข็งๆ ที่ทำจากข้าวบาเลกันไป ต่างกันลิบลับเลย แล้วมันก็เป็นแบบนั้นอยู่ยาวนานมากนะครับ เกือบ 4,000 ปีเลยนะ ที่วิธีการทำขนมปังแบบซาวโดสเนี่ย ครองบัลลังก์เป็นราชาแห่งวงการขนมปังทั่วยุโรปเลย แบบว่าไม่มีใครมาโค่นได้เลยจริงๆ แต่แล้วเรื่องราวก็มีจุดเปลี่ยนครับ ในช่วงศตวรรษที่ 19 นี่เอง มันมีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาก ถึงขนาดที่เกือบจะทำให้พระเอกของเราอย่างซาวโดสเนี่ยต้องตกกระป๋องไปเลยแหละครับ ใช่แล้วครับ คู่แข่งที่ว่านั่นก็คือยีสต์สำเร็จรูป หรือที่เรียกกันว่า Baker's Yeast นี่เอง คือมันมาพร้อมกับคำสัญญาที่ว่า เร็ว สม่ำเสมอ สะดวก ซึ่งมันตอบโจทย์โลกยุคอุตสาหกรรมแบบสุดๆ เลย และนั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ความนิยมของซาวโดจเริ่มลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ และก็เป็นแบบนั้นอยู่พักใหญ่ๆเลยครับ ที่ขบวนการทำซาวโดจที่มันต้องใช้ทั้งเวลา ทั้งความใส่ใจ ถูกมองเป็นเรื่องล้าสมัย ถูกมองข้ามไปเลย เพื่อหลีกทางให้กับการผลิตแบบโรงงานอุตสาหกรรมที่เน้นความเร็วเป็นหลัก น่าเสียดายจริง ๆ แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะในศตวรรษที่ 21 นี้เอง ซาวโดชได้กลับมาพังงาดอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะแล้วทำไมจู่ๆถึงกลับมาฮิตได้ล่ะ มันมีหลายเหตุผลเลยครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องรสชาติที่มันซับซ้อน มีมิติ มีความเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งยีสต์สำเร็จรูปให้ไม่ได้เลย 2 คือเรื่องสุขภาพครับ กระบวนการหมักของมันเนี่ยทำให้ย่อยง่าย ดีต่อลำไส้ด้วยนะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันเป็นเหมือนศิลปะครับ เป็นความสุขที่ได้กลับมาทำอาหารแบบช้าๆ ใส่ใจ พิถีพิถันด้วยตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า มรดกทางอาหารที่มันมีอายุยาวนานถึง 4,000 ปี มาอยู่ในมือของพวกเราในยุคนี้แล้ว เราจะทำอะไรกับมันต่อไปดีล่ะ และนี่ก็คือความรู้เรื่องราวเรื่องเล่า อาหารการกินที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ที่เรานำมาเล่าผ่านภาพการ์ตูน AI แบบสนุกๆนะครับ ติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าอาหารโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ